ก็ไม่มีอะไรให้หรอกนะ
อืมอะไรอะ
ให้ออกมา
เงินนะ
ให้ทายว่าอะไร
ถุงยางอะ
เออ ไม่มีอะไรให้หรอกมีเล็กๆน้อยๆก็ปีแรก ก็ไม่รู้ว่าจัดให้ชอบไหมก็ไม่รู้
<laughs> ชอบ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 
ว้าวว้าวว้าว
อ่ะให้
ขอบคุณครับปีแรกเลยนะเนี่ย ที่มีคนทำเซอร์ไพรส์ให้นะ
เขาจะร้องไห้
ยกอีกทีหนึ่งดิ ยกอีกทีหนึ่งดิ
<laughs> ปีแรกปีแรกนี่มีคนทำเซอร์ไพรส์ให้ ไม่เคยไม่เคยมี
ไม่เคยมีใช่ไหมลูกปีนี้ปีแรกมีเมียก็อย่างนี้แหละดีอย่างนี้แหละ
อืม
ขอให้ลุงแม็กสุขภาพแข็งแรง
ครับ
มีเงินมีเงิน มีเงิน มา ไม่เจ็บไม่จน แล้วขอให้รักไม่เปลี่ยนเป็นนานๆนะคะ
เอ้ยยายชอบมากเลยคำเนี้ย
เอ้ย ตอนนี้นะคะปุ้มแม่แล้วก็พี่สาวนะคะตอนพี่เป้ เรามาช่วยกันจัดงานวันเกิดให้แม๊กนะคะ
เซอร์ไพรส์ให้นาง
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจัดอะไรให้แม๊กบ้างค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ปุ้มกับแม่นะคะ ก็ช่วยกันจัดให้แม็กเสร็จแล้วนะคะ อันนี้เป็นเค
ดูอลังมากเลย้อลังมากเก๋มาก
ก แล้วเรามารอดูตอนที่แม็กกลับจากทำงานนะคะ ว่าจะเป็นยังไง เพราะว่า
นางจะมีสีหน้ายังไง
แม็กไม่เคยโดนเซอร์ไพรส์แบบนี้ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่เคยโดนเซอร์ไพรส์แบบนี้เลยไม่เคยจัดให้เลยไม่เคยจัดให้สักปีเลยค่ะ
อันนี้เป็นปีแรกนะคะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะปุ้มก็มีค่ายเกมมาแนะนำทุกคนอีกเหมือนเดิมนะคะ จากค่าย Richest หนึ่งหกแปด นะคะ ทุกคนค่ายนี้เลยค่ะ แตกง่ายแตกไวกำไรเน้นๆต้องค่ายนี้เลยนะคะ ทุกคนสำหรับใครที่อยากเล่นนะคะ แอดไลน์ไปที่ แอท richest หนึ่งหกแปด นี้เลยนะคะ ทุกคนและที่สำคัญถ้าชวนเพื่อนมาเล่นด้วยเนี่ยแจก สองร้อย ทุกวันนะคะ ทุกคนอย่าลืมอย่าช้านะคะ ทุกคนแอดมาที่ แอท richest หนึ่งหกแปด ตามด้านล่างนี้เลยนะคะ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. พอแล้วเป่า เป่าก่อน
เป่าเทียนเป่าเทียน
อธิษฐานแล้วเป่าเทียนก่อนนะ
อธิษฐานก่อนลูกอธิษฐานก่อน
ดอกกุหลาบไหม้แล้วจ้า โอ้โห ท่าอธิษฐาน
อธิษฐานค่ะอธิษฐาน
ท่าอธิษฐาน เย
เย้
้ ไหนอ่านให้ฟังหน่อยอ่านว่าอะไรอ่ะ
รักคุณนะแม็กอืม
ฮ่า
ไหนดูหน้าหน่อย ดูหน้าคนหน่อย เออใส่ใส่ใส่
เจ้าของวันเกิดเอา
แม็กเบรกเบรกเปิดไฟให้หน่อยลูกเบรกเปิดไฟหน่อย ดูหมวกดูหมวก
หมวกอะไรอ่ะ
ดูหมวก
โคตรเท่อะ
ดูหมวกด้วย
แม่ไม่มีอะไรให้นะ
ครับ
วันนี้แม่มีเมียติดคำอวยพรมีแต่คำอวยพรขอให้ลูกชายแม่นะ อ่า มีแต่ความ <laughs> มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะลูกนะคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะโตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะมีครอบครัวแล้วนะลูกนะ
ครับ
ต้องพึ่งพาอาศัยกันรู้ไหม
โอ้
พากันสร้างนะลูกนะ
ครับผม
แล้วก็ให้ช่องตามใจเธอปังๆนะลูกนะ
นี่
ให้ปังๆ
เอาพี่เมย์อวยพรให้น้องหน่อย
ปังอยู่แล้ว ยี่สิบสี่แล้วนะปีนี้นะยี่สิบสี่แล้วนะ
ยี่สิบสี่แล้วปีนี้ยี่สิบสี่แล้วแก่แล้ว
เออเดี๋ยว
แก่แล้วนะลูกก็มีแล้วลูกก็มีแล้วเมียก็มีแล้ว โตเป็นหนุ่มแล้วเป็นผู้ใหญ่เต็มที่เลยปีนี้ชอบไหมล่ะเขาสะใภ้เนี่ย
เป็นยังไง
ชอบก็ได้
อ้าว
ก็ได้อ่ะ
ชอบก็ได้หมายความว่ายังไงเนี่ย
ชอบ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 
ไหน
เออ
มี
ครั้งแรกครั้งแรก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่เมย์พี่เมย์อวยพรก่อนพี่เมย์อวยพรน้องก่อน
อ่ะพี่เมย์อวยพร เออ
ไอ้น้อง
เอออวยพรน้องหน่อย
อ่าอวยพร
วันเกิดปีนี้ ขอให้
ขอให้
เออให้
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
เออ
ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน
คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการ ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย
เออ
จากอันตรายทั้งปวงเลย
อืม
บุญรักษาเทวดาคุ้มครองน้องพี่
ครับ
พี่รักพี่นะ
คร
อ่ะแม่ก็รักลูกนะ
ับ
ก็ไม่มีอะไรให้หรอกนะ
อืมอะไรอะ
ให้ออกมา
เงินเหรอ
ให้ทายว่าอะไร
ถุงยางอะ
ไม่มีอะไรให้หรอกมีเล็กๆน้อยๆก็ปีแรก ก็ไม่รู้ว่าจัดให้ชอบไหมก็ไม่รู้
ชอบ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 
ว้าวว้าวว้าว
อ่ะให้
ครับปีแรกเลยนะเนี่ย ที่มีคนทำเซอร์ไพรส์ให้นะ
ทำไมเขาจะร้องไห้
ชูอีกทีหนึ่งดิ ชูอีกทีหนึ่งดิ
<laughs> ปีแรกปีแรกนี่มีคนทำเซอร์ไพรส์ให้ ไม่เคยไม่เคยมี
ไม่เคยมีใช่ไหมลูกปีนี้ปีแรกมีเมียก็อย่างนี้แหละดีอย่างนี้แหละ
อืม
เอ้าทำไมเมียร้องไห้
อยู่ด้วยกันไปนานๆ
วันเกิดผัว
ทำไมเขาจะร้องไห้เอง
เมียร้องไห้ แบบนี้ก็เมียแม่ร้องตามอย่าง
อ่ะเด็กๆไม่อวยพรให้นะเหรอลูกเด็กอวยพรกันเปล่า
อ่ะเด็กๆอวยพรหน่อยครับเด็กๆ
อ่ะพี่เบสอวยพรก่อนก็ได้อ่ะอ่ะบอก
ให้พ่อแม่มีความสุข
อ่ะหันไปมองหน้าฝั่งนู้นมองหน้าแม่ทำไมล่ะ อ่ะหันพูดไปลูกไป
ขอให้ลุงแม็กสุขภาพแข็งแรง
ครับ
เงินมีเงิน มีเงิน ไม่เจ็บไม่จน แล้วขอให้รักแม่เบ็ดเป็นนานๆนะครับ
เอ้ย ยายชอบมากเลยคำเนี้ย
เอ้ยอ่ะ
ล้างดินอ่ะ
ผมจะพอให้น้าบ้างไง
หนูขอให้นะสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ครับ
มีมีเงินมีทอง
ครับผม
ว้าว
ขอให้ คลิป
เออ
ตามใจเธอ
ปังปัง
ปังปัง
เอากี่กี่วิวลูก
เอ้
เอาล้านวิว
ย
เอาหนึ่งพันล้านวิว
โอ้
โอ้
ค่ะปีนี้ปีแรกนะคะที่มีเมียแล้วก็เมียเซอร์ไพรส์ค่ะ
อ๋อ เป็นปีแรกเป็นปีแรกที่ มีงานวันเกิดแบบนี้เนาะเพราะว่าไม่เคยไม่เคยมี
ใช่ไม่เคยมีเลย
ไม่เคยที่โดนจัดแบบนี้นะครับก็ส่วนมากก็กินอยู่กับเพื่อน เรายาปลาปิ้งไปก็
ปีนี้ปีนี้ก็จะพิเศษพิเศษหน่อย
อืมนี่ก็ขอแบบว่าไงขอขอบคุณมากสำหรับทุกคนนะ
มองกล้องสิ
ที่ตั้งใจตั้งใจทำงานเกิดให้นะครับถึงไม่มากแต่ก็ มีความสุขนะทุกคน ก็ปีแรกจริง
เย่
พูดอะไรไม่ออก
เย้อ่ะพร้อมกัน พร้อมกันครับเย้
เย้ ปีนี้ก็เอาเล็กๆน้อยๆไปก่อนเนาะ
โอเค
<laughs> อืม
ปีหน้าเราสร้างไปด้วยกันก็อาจจะ ใหญ่กว่านี้เยอะกว่านี้อะไรอย่างนี้นะคะวันนี้ปีนี้มีลูกเอ้ยมีเมียแถมลูกไปด้วย
ใช่แล้ว
ไม่ต้องทำนะครับ
แถมลูกไปด้วย
โอเคค่ะก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปแบบว่าครอบครัววันเกิดแม่ก็น่ารักน่ารักนะคะทุกคนยังไงก็ฝากช่องของเราไว้ด้วยแล้วก็ฝากเพจไว้ด้วยนะคะทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจทั้งผู้ติดตามใหม่แล้วก็ผู้ติดตามเก่านะคะก็ขอให้รักช่องตามใจเธอไปนานๆนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอขอบขอบคุณทุกคนนะครับที่คอย support คอยแบบว่าเป็นกำลังใจให้คอยดูคลิปคอยตามคลิปก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับเจริญก้าวหน้าในที่การงานไม่เจ็บไม่จนนะครับสุขกายสุขใจ สาธุ
สาธุ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ่ะแกะแกะยัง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 ไม่จบ
แกะโอ้ยยังไม่จบใช่ไหมไม่
ไม่แก่เลยเหรอ
แกะของขวัญลุ้นก่อนลุ้นก่อน
จบแกะกันไกลกันไกล
อะไรเนา
กันไกล
อ่ะไอ้น้องเอาเค้กกดลงไปเค้กลงก่อน
ะ
วันเราเล็กไกล
อะไรเว้ยนี่โอเค อะไรเนาะวันนี้
ไม่รู้ว่าคืออะไรแม่เคยบอกไว้
มันต้องเป็น
อะไรไหนกระซิบบอกแม่ดิ
ไม่พลาดแน่นอน
อ่ะให้เธอให้เธอเดา
ฮะ
เธอเดาว่าอะไร
ไอ้นี่เปล่าไอ้อะไรวะกล่องใส่จดหมายอะ
โอ้ย
ไม่ใช่
ของใส่จดหมาย
มันมันคืออะไรมันคืออะไร
เฮ้ยกระดาษลังนี่หว่า อะไรวะเนี่ย เฮ้ย
มันมีอีกชั้นหนึ่ง
โอ้โห
อุ้ยได้การน้ำร้อนเหรอ
ทุกคน
กินกาแฟทุกเช้าเลยทีเนี้ย
กาน้ำร้อน
อืม
ไม่ใช่มันมีอีกชั้นหนึ่ง
เอ้ยรอยแก่แล้วเนี่ย
เนี่ยมีคนแกะแล้วเนี่ยเนี่ยเล็กเล็กเนี่ยเออบอกว่าแกะมีชั้น อีกชั้นหนึ่ง
อ้าวทำไมมีอีก
โอ้โห
เนียนเนียนเนียนซะเลย
ดูทรงน่าจะน่าจะเป็นแบบว่าอีกหลายชั้นอ่ะ น่าไงเป็นไง
นั่นไง
อ่านขอหน่อยนึงเนี่ย นิดนิด
โอ้โห
ลายชั้นเลย
นี่คือผู้ชายแกะของขวัญนะดูสิไอเราบรรจงห่ออย่างดีเนาะแม่เนาะ
ใช่
ฉีกถ้าไม่เหลือดีเลย
มีระวังแตกด้วย
โอ้นาฬิกา
ใช่เหรอไม่ใช่มั้ง
เนี่ย G-Shock เนี่ย
ไม่ใช่
อุ้ย เดี๋ยวเป่า
เนี่ย G-Shock แน่เลย
เอ้ามีอีกชั้นหนึ่ง
โดนหลอกซะแล้ว นั่นไง
มันคืออะไร
อุ้ย
อยากจะทุบจริงๆ
โอ้โหเป็นไง เห็นไหมทุกคนเห็นไหม
เกลียดความท่าเยอะมากเลย เอาสักทีเถอะ ฉันอยากเห็นเหมือนกันไม่เห็นของเหมือนกัน
มา นาฬิกานะครับทุกคนในแผนที่มาบ้านผมนะดูไว้
ไหนดูสิ
แจ๋ว
แจ๋วเลย
เอ๊ะ
แจ๋วจนแป๋วอ่ะ
อะไรวะ เราก็ไม่แกะเลยนะ
ต้องให้แกะไงเพราะว่าเขาห่อของขวัญไว้แล้ว
โอ้โหแกะมา
แกะไม่ได้
ว้าวสมัย สวยอย่างนี้เนี่ย
อืม อืม
สวยเหมือนกันนะเนี่ย
ไหนดูสิ ใส่โชว์หน่อยครับพี่น้องครับ
โคตรเท่เลย
ไม่ต้องตกใจนะทุกคนเล็บก็จะดำๆอย่างนี้เลยเพราะว่า เป็นช่างทำรถ
ช่างนะครับ
ความจริงไม่ได้โสโครกนะ
โอ้โหพอดีเลยอ่ะ
ไปตัดข้อได้เออ
เอาไปข้างนอกก่อน
พอดีเลย
พอดีเลย
ไปไหน
พอดีที่ไหน
แก้ว
ถูกด้านหรือเปล่า
ถูกแล้ว
แก้วเลย
ขอบคุณครับ
ขอเอาไปข้างนอกก่อน
นี่ทุกคน นาฬิกานะครับ
นาฬิกาจ้ะทีนี้ก็เอานาฬิกาไปก่อน
ขอบคุณมากๆครับ
อันนี้เป็นใบรับประกัน
มีกุญแจพวกมีมีเอ็กมั้งปะเนี่ย
กุญแจมิวเอ็กเดี๋ยวเราต้องซื้อเองนะ
เออ นี่นะครับทุกคน
ใครจะไปรู้ของขวัญปีใหม่อาจจะเป็นมิวเอ็ก
เฮ้ย ทั่ว
เออรอติดตามนะคะทุกคน
มีของขวัญปีใหม่ด้วยใช่ไหมคะ
ของขวัญปีใหม่เดี๋ยวรอดู
ขอบคุณครับ
วันเกิดค่ะ
ไหนให้รางวัลก่อน
ต้องเป็น
ขอบคุณครับ
มาจุ๊บทีนึง
ทำไมมีชัตเตอร์เลยวะ
มีชัตเตอร์ด้วย
โอ้โหเบรกหัวหมิ่มกันนะเนี่ย
เอาเบสไหนอะของขวัญ
เออของของขวัญละ
ก็แม่เบส
อะไรอะเราอะ
ของขวัญคือแม่ใช่ไหมแม่เบสใช่ไหม
ของขวัญคือแม่
ไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ